สวัสดีสมาชิกพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึง โรค ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเป็นเมืองที่มีลูกระเบิด แต่ตอนนี้ดันมาเกิดโรคระบาด หลายคนก็ขี้คลาด ขี้คลาดทั้งโรคระบาดและขี้คลาดทั้งลูกระเบิด แต่สิ่งที่ผมไม่อยากให้มันเกิด ก็คือทั้งลูกระเบิดและโรคระบาด พวกพี่น้องตอนนี้ ใจเหมือนอีขาด ตกใจโรคระบาด กลัวมันมาพร้อมกับลูกระเบิด บางคน กลัว จนเลยเถิด กลัวว่าอีเกิดลูกระเบิดที่มาพร้อมโรคระบาด หลายคน เริ่มเป็นประสาทแล้ว เพราะกลัวทั้งโรคระบาด และ ขี้คลาดทั้งลูกระเบิด ตอนนี้ผมไม่อยากให้เกิด ไม่อยากให้มีระเบิด ซึ่งเกิดตอนมีโรคระบาด แต่ถ้าทุกท่านไม่ประมาท ไม่ว่าจะเป็น โรคระบาด หรือว่าจะเป็นลูกระเบิด มันก็ไม่เกิด ทั้งโรคระเบิดและโรคระบาด แต่หลายคนเริ่มประสาทแล้ว เพราะกลัวโรคระบาด พร้อมลูกระเบิด แต่จำไว้เถิด ไม่ว่าจะเป็นลูกระเบิดหรือโรคระบาด ถ้าเราไม่ขี้คลาด มันก็ไม่ต้องกลัว โรคระเบิด และไม่ต้องกลัว โรคระบาด เหนื่อยพี่น้อง เดี๋ยว กินเบียร์ฮิตก่อนเรา เดี๋ยวไอ้เรา สงสัยเป็นโควิดแล้วเดี๋ยว จุกปิก